มาเอากินข้าวเร็วๆ
โอ้ มา กินข้าวพี่น้อง เอาบ่กินซะบ่
บ่อยาก
เอาคือสร้างวะ มาพาตามาแต่ หาหมอนะ พามาแต่หาหมอมีโครงการดีๆพร้อมพี่น้องบ่ได้เสียเงิน เพิ่นร่วม
ประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นนำแหน่เพิ่นบอก
แม่น ฟรี แต่เฉพาะผู้สูงอายุคือใดเด้ แต่ว่าเพิ่นคันถ้าเป็นธรรมดาแต่ว่าบัตร30
บ่
บาทบ่ได้เสียเพิ่นบอกจั่งซี้แหม
เพราะว่าผู้ใดมีบัตรทอง30 บาทนี่เพราะว่าได้เข้าร่วมโครงการบัตรอันจังหวัดนำร่อง
แม่น พี่น้องลองไปเบิ่งเฉพาะอันคลินิกของแต่ละอำเภอเด้อบ่คือกันเด้
อันนี้มีแต่ของกิตติศักดิ์
มีแต่ของหมออยู่หน้าโรงบาล
แม่น
แต่ว่าหม้องอื่นบ่มี
บอกให้เพิ่นรู้เพิ่นบอกให้ประชาสัมพันธ์เลย
นี่พาพ่อใหญ่ไป
เพราะว่าเพิ่นจังสิได้ไปถือ
เทิงฉีดยาเทิงได้ยามากินพร้อม ไปหาหมอมาแล้ว
บ่ได้เสียเงินเพราะบาทอีหลีเด้นี่บ่แม่นอันนั้นเด้
เอาอยู่ข้างคือบ่ออกนั่น ผ้าคือบ่ออกผ้าปิดปาก ลืม
ลืม
มาฮอดเดี๋ยวนี้พี่น้อง มากินข้าว
ปวดขา เพื่อพาไปฉีดยาว่าสิพาไปเมื่อเช้านี่ล่ะ
ปวดหัวเข่า
ย่านบ่ทันเพิ่น
ปวดหัวเข่า มา
เพิ่นบ่เข้าไปทายให้แม่แน่แม่มากินข้าวลูกไว้
เอิ้นตากล้อง เอิ้นตากล้องแล้ว
มือตามือกล้องมาไว้
ผู้ตอบไม่สวย
ได้หยังกิน ทอดเนื้อ
ทอดเนื้อตำหมึกแตง
ทอดเนื้อตำบักแตงหน่อไม้ต้มพร้อมพี่น้อง
ทำไม
ต้มไก่
ต้มไก่
ไก่ จงไว้ได้หน่อย อารมณ์พอ
อ่ะ อิหยังล่ะ
เอาแหง
มันเย็นบ่
อืม
ถึงเข้าไป ถึงมู
จับดีๆห้ามหายใจ
บ่แหงเราห้องเจ้าของเลยนั่น
ไปกินข้าวกันพี่น้อง น้ำก่อน
มา
รอหนูนั่งอยู่ได้อยู่
อันนี้ไว้ได้หน่อยนั่น
มาสวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าว อิหยัง
โอ้ย
ว่า
นี่
ข้าวเย็นเนาะ
มันเย็นแม่เลยปิดไว้
มันนัวบ่เนี่ย
นวดพอดีจังนี่แหละ
บ่เข้มนะ
อยากเต้นเป็นไปบ้าง
เอาเนื้อแซ่บอยู่ตัวนี้
กินน้องจอกมันเลย
สองตอนไม่ดีกว่า
ถึงจบ
ดอกดอก
จอกที่อันนี้
น้ำมันต้น
เฮ้ย
นี่ยังเรา
ใครก็ตาย
โอ้ยอันเต้นเหรอลูก แม่คือแหงทาง
ที่กับคุณไปหา
โอ้ย
ไปที่หลัง
ไปแค่จ้า น่าไปเห็น น่าเห็นหลัง
โอ้ของเรา
เรียกหอยมือแซ่บ ยาจักโต
ทำนี่แหละก็กิน
สี่โต แล้วกลัว
ปวดแก้
ข้าวเจ็บแก้อักเสบ อีกถึงอีหยังบะ
ถ้าเราไปฉีดอยู่
บำรุง บำรุง
ขอเข้านี่ล่ะ
บำรุง
ตัวนึงสี่โต ฉีดยาพร้อม ให้คนบ่หลาย
หลายไปจริงเนาะ
เพิ่นเอาขึ้นป้ายสองมื้อนี่เหรอ หมู่บ้านก็นี่ เอาว่าเพิ่นบอก
เอาไปมันมีสี่คนอยู่หั่น
นั่งข้าวหนึ่งหมอกับมา
เพราะว่ามันเข้าแม่ไปเอายามันเลยเสียเงิน
เอายาได้เสีย
เอายาเสียเงิน แม่น ถ้าเขาหาหมอคือบ่ได้เสียพี่น้อง เพิ่นบอก
นี่ไงมันก็มาซื้อยาฆ่าเข็ม
บ่เสีย
เพิ่นซื้อ เพิ่นกำหนดเงินเอา
50
ถ้าเขาหาเพิ่นบ่ได้เสีย
ยายมันก็รีบสูนเนาะ หลานมาปล่อยไว้ ไปวัดไข้สาม ไอ้ 38.9 นั่งถามหมอหาเพิ่นแล้ว เขาลงมาเปิดให้
ไข้ขึ้น
ย่านแล้วอ่ะ มันไม่ไงนั่งอยู่เตียงไหม
มันขาวๆ
แล้วอยู่ผู้เดียว หลานเขามาส่งไว้แน่ผู้ชายนะ มันหน่อยผู้ชายเฝ้าไปเห็น
ก็สิแล้ว
แต่ว่า โอ้ ย่านเข็ม
เอาฉีดให้บ่เจ็บ
บอกกันนั่นน่ะ หมากม่วงมันนี่ล่ะ บอกมันแล้ว วางมาที่เขามื้ออื่นได้บ่ โอ้ย ยังอายอยู่ <laughs> มันดีใจ
จอมพอ
จักสิเขาบ่เขาได้ล่ะ มันแบบ
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์เราได้ เราเมื่อยเราก็บ่เข้า นี่เราเว้าซื่อๆ ว่า เขามื้อใดก็บ่ได้ว่าซั่น
ว่าแต่เราไป
เราจะลงไปว่าซั่น ที่พ่อกันไปมั่ง เอาไม้แบกง่วงความ
ยังเอาไปใส่เมื่ออยู่เฮียนคือบ่เห็น ในวัดก็บ่มี พากันไปใส่นอกบ้านเนาะ อยู่ทงก็บ่เห็น
นี่จะลากมั่งไม้แบก เออ
แปดแล้วบ่ โอ้ ตากล้องก็ได้
บอกขยับขยายเลยสิ
บอกอย่าหายใจ แปด แปดไป แปดแล้วบ่ โอ้ย ตายเลย ตากล้องปากกึก ไปสำรวจกันนะลูก แปด
นี่นี่กินยา
5 นาที 48
อ๋อ
ยาเสพ
เออมันขึ้น
แม่พาไปยังละลายได้
ข่อยนอนมันนอนบ่ได้มันตันขึ้น
มันเหนียว ซื้อยาละลายเสมหะให้
มันอยากให้ยายว่าลงหมดทุกโลกมาหั่น
ถามไปถามปรึกษาเพิ่นเหรอ เจ้าของมาปรึกษาเพิ่นมันกินอยู่บ่
ไปนั่งเศร้าเอาเพื่อหามันขึ้นเมืองเที่ยวลูกเอามันเหนียวติดคอ
มันเหนียว มันหายใจไม่ได้
มันหายใจไปมันตันขึ้นตันขึ้น
กระเหลี่ยละลายมันเหนียว
ปาดสองบอกเม็ดหนึ่งปาดสองเม็ดลงคอเลยป่ะ
แล้วก็เลยกินเลย เหมือนกับอีหยังนี่ล่ะ
คิดพอพอดีแม่ไปเอายาโรงเรียนมาแล้ว มันหอบมันถึงช่วงว่าหันแล้วมันก็เลยเป็นมาก
นี่อันนั้น ก็ขยะเป็นหมดแล้ว
ยางละสองแผงหมดที่เอา
อืม เพิ่นมาเจ้าหมอที่สาธุ
ขาไปเนี่ย
ไป
ขาไป อยู่เขา
นี่
ปิ้งอยู่มื้ออื่น
ไม่ชอบ
มันได้ปิ้งมันน่ากินหลายอยู่แม่ก็เลยบ่เฮ็ด
อยู่เป็นไปไม่ได้
อืม
น้องไก่เด้อแม่ว่าแม่นปีกไก่หรอก เดี๋ยวสิได้ยินว่าปีกไก่หน่อยเด้อ
มันสิซอยยายมันละปีกไก่หน่อย
ว่าเป็นปีกไก่เด้อขาโตยไก่เด้อพอแล้วขามาไก่บ้านขาโตยมันว่าเป็นปีกไก่หน่อยเด้อ เดี๋ยวสิว่าปีกไก่หน่อย
แล้วสิว่าเที่ยวเอาตั้งแต่ปีกไก่หน่อยให้หลานกินเด้อ
เดี๋ยวสิว่าแม่เซียวนี่ทอดแต่ปีกไก่หน่อย
มันยังตัวไม่ใหญ่มันตัวยายมันอยู่
ขาโตยมัน ไก่บ้าน
ที่แม่จ๋ายายนวลเอาตั้งแต่ปีกไก่หน่อยให้กินมันละ
ซอย่ายเพิ่นแม่เซียวแม่ใหญ่เพิ่น
ยายเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้ามื้อใดได้กินบอกยายเด้อท่านยายสิจัดการยายนวลมัน
มันโคตรแท้อีเดียวจริง
เออเอาแต่ปีกไก่หน่อยให้หลานกินมัน
แล้วไปหา
ครบแล้วกันนั่นลูก
ฮะครบแล้วสิบวิไป อ่า
อยากตาย
เมื่อยน้ำตาก็ ป้าไปปั้นพี่น้องแซ่บจ้ามื้อนี้ไปสวัสดีจ้า